เมื่อวานนี้นับเป็นวันที่สี่แห่งการสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย เมื่อตอนค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตลอดจนสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สำหรับพระราชพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนี้เมื่อพิธีสวดครบเจ็ดวันแล้วในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทานถวายพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดรูปณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการจัดพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันและกลางคืนรวมทั้งจัดถวายภัตตาหารเช้าและเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดรูปเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยวัน
เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้เด็กไทยที่เป็นบุตรบุญธรรมชาวต่างประเทศและผู้เข้าร่วมโครงการสู่มาตุภูมิเฝ้าทูลละอองพระบาทพร้อมกับพระราชทานเลี้ยงอาหารว่างโครงการสู่มาตุภูมินี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีโดยจัดให้เด็กไทยที่เป็นบุตรบุญธรรมของชาวต่างประเทศได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดเรียนรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศไทยอันเป็นการสร้างความผูกพันและความภูมิใจในประเทศบ้านเกิดของตนในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้เสด็จร่วมในงานครั้งนี้ด้วย